ากทราบเหมือนกันนะคะว่าอดีตกรรมของตัวเองเป็นยังไงอะค่ะรู้สึกว่าครอบครัวมีปัญหาตลอดไม่เคยไม่เคยดีค่ะโดยเฉพาะกับพ่อกับแม่ค่ะ
โยมแม่โยมปกติไหม
ถ้าถามถ้าถามความรู้สึกของหนูคือว่าไม่ปกติค่ะ คือความรู้สึกของหนูเหมือนว่าเอ๊ะเขาเป็นผีพ่อผีแม่มาเข้าสิงหรือเปล่าความรู้สึกตรงนั้นเลยนะคะเพราะว่าเขาเขาเหมือนเขาเขาทำตัวเองไม่ได้เขาทำไม่ได้ อยากให้เขาเลิกดื่มเหล้าอะค่ะแต่เขาก็บอกเขาพยายามเขาทำไม่ได้แต่ว่าเขาเคยเหมือนว่าไปสาบานแล้วผิดสาบานอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเปล่าความรู้สึกของหนูคือว่า เป็นเป็นผีสิงค่ะประมาณเนี้ยค่ะจะแก้ได้ไหมคะ
หนาวหัวเลย ห้ามพูดเนาะ ห้ามพูดว่าผีสิงพ่อแม่ ห้ามพูดว่ามึนเมาห้ามห้ามว่าท่าน ว่าไม่ได้
ไม่ ก็ก็รู้สึกว่าไม่อยากจะว่าค่ะแต่ว่ามันมันไม่รู้ว่าจะใช้คำพูดไหน
ที่แม่ชีถามโยมว่าแม่โยมปกติหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่า วาระกรรมที่โยมรู้สึกว่ามันทุกข์เนี่ย มันเป็นวาระของการความไม่ปกติของครอบครัวโยม ถามว่าพ่อแม่โยมคือใคร ทำไมถึงมีชีวิตแบบนี้ทำไมทุกข์ร้อนกันได้ทุกวี่ทุกวัน พ่อแม่โยมเคยในอดีตกรรมเนี่ยเคยรับจ้างวางเพลิง แลกเหล้าโยม แลกเหล้า พ่อกับแม่เนี่ยเป็นเพื่อนกัน เมามาด้วยกัน สมมติว่าแม่ชีมีที่อยู่ตรงเนี้ยมีคนมาปลูกเต็มไปหมดแม่ชีอยากได้ที่คืน เผาเลย ไอ้เสกไอ้ซักมานี่ จ้างมึงคนละสองขวด เผาตรงนี้ทีไอ้เสกไอ้สักไปเลย มันลาด เผา ในขณะที่เผาเนี่ยคนหนีหมดจริงแต่สัตว์ที่อยู่ในบริเวณที่เขาเลี้ยงดูเนี่ย ตั้งแต่ปลวกตั้งแต่มดเนี่ยไม่รู้กี่ร้อยกี่พันชีวิตเนี่ยที่มันตายอ่ะ มันส่งผลมาให้ครอบครัวโยมชีวิตครอบครัวเหมือนถูกคั่วอยู่ในกระทะ
แล้วจะหายได้ไหมคะเนี่ย
หายวันนี้โยม
เหรอคะ แล้วแล้วเรื่องครอบครัวล่ะคะเออจะจะดี
โยมเบื่อไหม
ค่ะก็เบื่อค่ะ อ๋อไม่ได้หล่นเนี่ยไม่ได้หล่นบาง ก็มีวิธี แล้วแล้วหนูอะคะชาติที่แล้วเป็นอะไรอยากรู้เหมือนกันนะคะ
ไม่บอกค่ะ
โอ้แสดงว่าไม่ดีเหรอคะ
ไอ้ที่ไม่บอกนะมันไม่มีกรรม
อ๋อ
ถ้ามีกรรมแล้วจะบอกทำไมคนนี้ต้องโยงไปในอดีต ทำไมจะต้องพูดไปในอดีตของคนคนนี้เพราะว่าเหตุมันเกิดจากอดีต
ค่ะ
คนนี้ทำไมถึงต้องพูดถึงเรื่องปัจจุบัน เพราะปัจจุบันมันส่งผลมาเป็นกรรม
เพราะว่ารู้สึกหลายๆเรื่องเราก็โชคดีกว่าคนอื่นเยอะค่ะความรู้สึกนะคะ
ตอนนี้โยมยังดีอยู่ แล้วต่อไปโยมก็จะดีอีก ถ้าโยมไม่พูดว่าแม่โยมขาดสติแม่โยมขี้เมาหรือว่าผีสิงอะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าโยมไม่พูดได้นะ ลูกโยมก็จะไม่กรีดร้องอย่างนี้
ก็เคยคิดอยากจะไปขอขมาพ่อแม่ว่าเอ๊ะอะไรที่เราทำผิดคืออยากจะดิ้นแต่ทำไม่ได้เหมือนกันนะคะรู้สึกว่าทำไม่ได้ ก็
เขาอุ้มท้องโยมมาเขาไม่เคยเบื่อโยมสักวันเลยนะ
ค่ะ
พอเขารู้สึกชอบอะไรบ้างเงี้ย เราก็รู้สึกปฏิเสธในสิ่งที่เขาชอบ
ค่ะ
พอตายไปเคาะโลงให้แม่ไปที่ชอบที่ชอบ อีตอนที่อยู่ที่ชอบก็ไม่ให้ไป ที่ชอบก็ไม่ให้กิน <laughs> กินแล้วเมา บางทีชีวิตนะโยม บางทีชีวิตมันต้องชดใช้อ่ะ บางชีวิตเนี่ยมันต้องชดใช้อยู่กับเราอ่ะ ตั้งแต่หนุ่มยันแก่เนี่ยไม่เคยดูดบุหรี่สักตัวหนึ่ง แต่ด้วยวาระกรรมที่ไปต่อว่าคนนี้มึงดูดบุหรี่ทำไมกินเหล้าทำไม พอถึงวาระกรรมมันมาถึงเนี่ย เคยเป็นคนดีมาตลอดชาติเลย พอวาระกรรมสุดท้ายเนี่ยสักเจ็ดสิบเนี่ยลุกขึ้นมาดูดบุหรี่ลุกขึ้นมากินเหล้าด้วยวจีกรรม นะคะ กรรมจากวจีกรรม
เหรอคะ